To our enemies.
เอ้ยโอ้ไม่นะ
Serpent commands.
โอ้ย ตรงนี้ผมจะเอาแค่แคโนเนียครับผม แคโนเนียกับเกอิชาพอแล้ว
The weak must perish.
เอาดิ ขอถีบยอดหน้าเธอสักทีหนึ่งเออ แล้วก็ออก ผมขอล้วงซูโม่กันเลย
Yes, sir.
โอ้โห ตัวดำปิดปีมาเลยครับ
Yes, my lord.
โอ้ โห
Yes, sir.
ไม่นะ
Moving, master. With great haste.
มัน คือ Battle Realms Version ถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปโดยค่ายหนังที่เรารัก <laughs> เชื่อไหม ไม่ไม่ต้องเอ่ยชื่อก็รู้ เพราะเขาชอบทำแบบทำตามต้นฉบับดีๆมาแต่แรกก็โอเคนะ แต่ทำไมหลังๆมาทำเสียต้นฉบับไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเค
Yes. Moving, master.
ลงเตรียมก่อนครับพี่น้อง ผมไม่รู้ว่าเขาจะเล่นยังไง แต่ว่า เฮ้ยเดี๋ยว เอ้า แล้วทำไมมาสร้างที่เดียวกับผมอ่ะ
Yes.
เฮ้ย แบบนี้ข้าวมันน้อย มาอยู่ด้วยกันทำไม โอ้โห ไม่ทันแล้ว แย่แล้วครับ
With great haste.
เอาไงดีครับ เอาไงดีครับ โอ้โห นี่คือกะจะมาโด้ที่ตรงนี้แบบอยู่ด้วยกันยาวๆเลยว่างั้นเถอะ
Yes, sir.
อืม ผมจะเอาส วอตแมนของเรานะครับ
Moving, master.
วิ่งไป ผมว่าไม่ได้แล้วว่ะ ไม่ต้องสเกลแล้ว ไม่ต้องสืบแล้ว เขามาสร้างป้อมตรงนั้นอะ เดี๋ยวเลย
Serpent.
ต้องขอสักสอง เดี๋ยวเดี๋ยวรีบเลย รีบเลย
As you say.
ต้องรีบสร้าง เดี๋ยวเราทำ Sharpshooter Guild เสร็จปุ๊บเราก็ทำป้อม
Victory!
ต้องวิ่งหนี
Yes, sir.
Death to our enemies.
เอ้ยโอ้ไม่นะ
Serpent commands.
โอ้ย
Serpent.
Yes.
ไม่นะ
Moving, master.
แล้วเพื่อนก็จะมาแย่งที่ฝั่งเรา
With great haste.
โอเคครับ ดีมาก ดีมาก ดีมากทำ
I obey.
อย่างนั้นแหละ โอเคครับ ขอถอนคำพูดเมื่อกี้ <laughs>
The serpent commands.
เอ้ย มีคนคิดเหมือนกันว่ะ มันต้องจิ้มครับผม แล้วทำไมไม่อยู่ฝั่ง ซ้าย
As you say.
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเขาขยายมาทางฝั่งซ้ายเราก็แตกดิ
Of course, sir.
ไม่นะ
The serpent commands.
ไม่นะ ไม่นะ งี้ก็ได้ว่ะ
Crush them.
เออ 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 สวย
Cut them down.
เอานี้นี้ ไม่ตาม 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 ไม่ตาม
I obey.
ไม่ต้องตามไม่ต้องตาม
Yes. On my way.
มีการแบบว่า
For the serpent.
หรือว่าฝั่งนู้นเขาคุยกันแล้วว่าเดี๋ยวจะมาถล่มฝั่ง นี้
Great haste.
แล้วคือเพื่อนเราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่ใน Discord ของฝั่งนู้นด้วย เป็นตุเป็นตะ <laughs> รีบสร้างป้อมด่วนๆ รีบเลย
Of course, sir.
Victory!
ก็ยังดีที่ว่าสีน้ำเงินเขามาเอาน้ำตรงเนี้ย ถ้าเขาไปเอา อ่า ฝั่งซ้าย แล้วเห็นว่าเพื่อนผมมาอยู่กับผมตรงเนี้ย แตกแน่นอน
Moving, master.
ตรงนั้นปล่อยไป ปล่อยให้ฉาบมันดังไปเรื่อยๆครับผม
Yes, sir.
เราต้องทำการ
Serpent. Yes, my lord.
เนี่ย โอ้โห แล้ว แบบข้าวมันไม่ใช่
Of course, sir.
fast growth rate นะเฮ้ย นี่เป็น normal normal เข้าใจไหม normal มันไม่ได้ มันไม่ได้โตเร็วข้าวอะ ได้แล้วครับ ผมว่านะ เดี๋ยวผมต้องไปดูฝั่งซ้าย ถ้าเกิดสมมุติว่าสีน้ำเงินเขาขยายมาจริงนี่คือแตก ไอเนี่ย
Yes, my lord.
ต้องมา ดูก่อนครับผม
Moving, master. Serpent.
อย่าเพิ่งสร้างนะ ผม ผมขยายเองก็ได้ ถ้าเพื่อนไม่ขยายอะ
Load it up.
ขึ้นไป
Point the way.
โอ้โห ตีเพลินนะเฮ้ย
Yes, sir.
เฮ้ย เฮ้ย น้ำเงินไม่ขยาย เอ้า เสร็จดีครับ
Serpent.
น้ำเงินไม่เห็นครับ น้ำเงินไม่ได้สเกล <laughs> โอ้
Yes, my lord.
ข้าวหมดอย่างไวครับผม ตัวดำไม่พอข้าวไม่มีกินต่างหาก
Oh, you cut them down.
เอา เอาเอา เฮ้ย เดี๋ยว
Yes. On my way.
โอ้ย โทษทีครับผม
On target. The serpent strikes.
เออ ไม่นะไม่นะ
Going.
ผมต้องมีการเผากันเกิดขึ้นครับผม อย่างเงี้ย เดี๋ยวผมต้องไปเอาม้าด้วย ถ้าไม่มีใครคิดจะมาเอานะ ม้าตรงกลางเนี่ย
Load it up.
ลงไปแล้ว สลับคนขึ้นเอาอันคืนมาขึ้นแทนเนาะ
Smoking. Armed and dangerous.
ต้องเอา raider วิ่งไปป่วนเขาหน่อย เก็บม้าด่วนๆเลย ถ้าฝ่ายนู้นได้ม้าไปเราจะลำบากด้วยครับผม
Load it up.
เฮ้ย ปล่อยไป
Blast.
<laughs> ปล่อยไปตรงนั้น
Can I burn something?
มาครับ ผมขอเผาหน่อยดีกว่า
Right now. Let's play with fire.
ปึ๊บปับปึ๊บปับ ขอให้มันติดไฟ
Fire it up.
สวย ออก
On target.
ติดไฟเป็นพอครับผม
Going.
โอเค
Moving, master,
ต้องหาม้าครับผมนี่นี่
with great haste.
Consider it torched.
ถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่เห็นนี่ก็ดีนะครับผม
Smoking.
เอ้ย เอ้ยมีคนเข้าบุก
In my
ไป
point.
เดี๋ยว
On.
เงินก็ไม่ค่อยจะมี เงินก็ไม่ค่อยจะมี
Yes.
farm unit ยังจะรีบบุกอีก
Of course, sir.
ถ้ามีไมค์นะผมจะเปิดไมค์พิมพ์ ไม่ใช่พิมพ์เปิดไมค์เปิดไมค์พิมพ์บ้าอะไรล่ะ โอ้ย แตกแตก
Right now. Fire it out.
หนี
Okay.
คือถ้ามีไมค์ผมจะเปิดไมค์พูดไปเลยว่า
Can I burn something?
ขยายมาที่ทำไมไม่สร้างฝั่งนู้นเหรอเฮ้ย
Yes.
ไม่ต้องรักกันขนาดนี้ก็ได้ เออ เอาเข้าไปดิ
Armed and ready.
Going.
เฮ้ยได้ม้ามาอยู่
Can I burn something?
For the serpent.
โอเคครับ เขาแค่จะส่งมาดูลาดเราหรือว่าส่งมาตายฟรีๆเนี่ยฮะ โอ้สบายใจเฉิบอยู่คนเดียว เก็บมา เอ้ย ไอ้พลหอก แค่นี้ก็จะแบบ
Fire it out.
โอ้แต่แล้วแค่นี้ก็จะแบบไม่มีจะกินอยู่แล้ว
Can I burn something?
อย่าทำอะไรกันเลย
Let's play with fire.
ทนไฟทุกตัวอีกต่างหาก ถีบหน้าไปหนึ่งทีอ
Okay.
อก
Can I burn something?
ออก ออก
Fire it out.
รอมารอมารอมาข้าศึกเข้าบ้าน
Okay.
On my
ไม่ตามด้วยวะเฮ้ย
Let's got some trouble.
ไม่
Let's crack some skulls.
โอ้ my god อืม
Okay.
เอาไงดีครับผม เกอิชาก่อนเลยด่วนๆตอนนี้ ต้องการสายฮิลครับผม ทำอะไรไม่ได้ครับผมเงินไม่ค่อยมีอ่ะ unit ก็ไม่ค่อยมีด้วย
Let's go. Let's wreak some havoc.
ผมมีคำถามนะครับผมถ้าเกิดเขามาเห็นคลิปนี้
Right now.
คิดอะไรอยู่มาสร้างรวมกัน ข้าวอย่างน้อยแบบเนี้ยถ้าข้าวมันใหญ่ๆก็ว่าไปอย่างดิ
Right now.
Let's crack some skulls.
เอ้ย
Okay.
เขาราดน้ำไปเลย
Yes. Okay. Can I burn something?
พอก่อนพอก่อน พอก่อนพอก่อน โอ้โห อยากได้บ่อน้ำครับผม ถ้าผมสร้างบ่อน้ำได้นี่คือ สบายใจแล้วครับผม
Let's go.
เนี่ยแล้วก็โอ้โหไม่แบ่งปันกันสักกระติ๊ดเดียว <laughs> เอ้ย
Great haste.
เร็วเลย ทำเองก็ได้เว้ย คือมาเร่งฟาร์มแล้วทำไม unit เขาดูน้อยๆเนี่ยทำไมไม่ทำไม
Yes, my lord.
แบบ
Moving, master.
ไม่เห็น unit เขาเลย
Yes, my lord.
Warlock หนึ่งไหนมีแต่ชาวบ้านทั้งนั้นเลยตรงนั้น อยากสร้างบ่อน้ำ
Moving, master.
เอ้า
With great haste.
เดี๋ยวนะ
Of course.
แตกหมดเลย อันนี้ก็ Dragon Warrior เนี่ยฮะ ตีแล้วถอยตีแล้วถอยหรือไงเนี่ยฮะ
We have no more rice. In my sights.
เดี๋ยวก่อน
Moving.
เดี๋ยวนะ
Yes, sir.
ต้องมาตักน้ำก่อนครับ
Serpent.
Let's cause some trouble.
โอ้ นั่นไง มีคนโดนแล้วว่ะ
Steady.
ปังเข้าไปหนึ่งช็อต
Sights. Let's have
มันไม่ได้อะเนี่ย มันกันถ้า Explosive อะ
Right now.
มีนั่นไหนมีการ projectile ต่างหากอะ ผมบอกตามตรงนะว่า Lotus เนี่ย เผาไปเผาที่ late game นี่ ผมโคตรจะเกลียดเลยอะ
Let's play with
late game มานี่คือถ้ามีไซเมกกับอีเวสองตัวนี่คือจบเลยอะ คือเหมือน win ฟรีๆอู้นั่นไงไม่น่าบ่นเยอะ นั่นไง ขึ้นขึ้น
Can I burn something?
ขึ้น
Let's cause some trouble.
อย่าเข้าไป อย่าเข้าไป ขออย่า <laughs>
Like a bullet.
พอพอพอ มีคนแตกไปหนึ่ง
Let's go. Like a bullet.
โอ้ย ปังเข้าไปแบบว่าแต่ว่าแต่ว่าไม่มี damage
Point and shoot.
Yes, master.
ฮิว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 
Let's crack some skulls.
ไป ทำไม unit ก็น้อยแต่ว่าฟาร์มไปตั้งเยอะพี่ ผมขอถามหน่อยได้ไหม
My sights.
เดี๋ยวสร้างบ่อน้ำของตัวเองก่อน
Moving, master.
โอ้ยโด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 ยตรงนี้ก็แตกหมดนะ แต่อย่างน้อยก็ดีที่ได้น้ำอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวแล้วทำไมผมไม่เอาไปเก็บ
Let's go.
For you, my lord.
บ่อน้ำเพื่อนอ่ะ อ้าวลืมคิดครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันเถอะ
With pleasure.
ถือซะว่า
Let's have some fun.
เรายังได้อยู่ ม้ายังเหลืออยู่หนึ่งครับผม โอ้ถามจริงเหรอครับ
With great haste.
ผมอยากได้ม้ามากเลยตอนเนี้ย เอาม้าใส่ให้เกอิชา
Moving, master.
โอ้โห unit น้อยทำเพราะทำแต่ warlock เฮ้สแปมแต่ warlock อย่างเดียวขนาดเล่นกับ bot ยังยากนะเว้ย ไหวจริงเหรอ ไม่ น่านะ
Right now. Okay.
กัน
Can I burn something?
ขึ้นแทน เออ
Point and shoot.
ลงเอานี้ขึ้นแทน อ่ะสลับกันใช้ม้า มีให้อยู่จำกัดครับผม จะไปเก็บเพิ่มก็ไม่ได้โดนโดไปแล้ว
Blazing torches.
ไปไอ้นี่ก่อนพี่ เออ
Try not to get burned. Yes.
เฮ้ยพี่ไม่เอาคนมาซ่อมอ่ะ แตกแล้วนั่นน่ะ อย่าเข้าไป ระยะไฟระยะไฟฟ้านั่นไง โอ้โอเคถอยมาถอยมา เออกดไว้นะ
Consider it torch.
ต้องเผาครับมีตัวเดียวมันคงไม่ติดไฟ
Right now. Yes.
โอ้ย
Can I burn something?
โอ้ยนั่นไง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 เออ เออ
Aim for the head.
ยิงให้หมด เออ
Right now.
ต้องสลับคนลงแล้วว่ะ
Okay.
ก่อน ทำเกชาก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยสลับ
Yes, my lord.
รดน้ำดิอ่ะ รดน้ำมาสัก ทีดิ
Great haste.
ข้าวโตช้าครับผม อ่าแบบ ปรับให้มันเป็นแบบ normal มันก็ดีมันจะได้แบบต้องบริหารจัดการทรัพยากรให้ให้ดีๆ
Yes, Lord.
หน่อย
Can I burn something?
แต่ ทรัพยากรโดนแย่ง เดี๋ยวขอเช็คม้าก่อน ม้ามีหนึ่ง ถ้าอย่างนั้นเกอิชาที่มีเราจะไม่ไปตรงนั้นแล้วกัน มาทางนี้
For you, my lord.
แล้วก็เอาสักคนหนึ่ง
Yes, master.
โอ้ projectile ครับผม เนี่ยโคตรจะเกลียดเลยเนี่ยอะ ตีมันดิ เนี่ยแบบแบบพอเป็นอย่างเงี้ย ไอตัวโครงกระบองเนี่ย เวลามันอยู่ใกล้ๆกับฐานนะใกล้ ใกล้ๆกับป้อมอะ
For you, my lord.
แล้วโครงกระบองอ่ะผมจะเอาตัวตีใกล้เข้าไปตีก็ไม่ได้ไงแบบเข้าไปจะเจอสายฟ้าฟาดอ่ะ
Yes, my lord.
I serve, master.
ไม่บอกรู้สึกว่า ไอ้คำที่ว่า Lotus เป็นเผ่าที่โกงที่สุดในเกมนี้ก็ไม่ใช่คำที่แปลกผิดแปลกอะไรเลย อ่ะ
Yes, my lord.
ต้องทำเกชาเพิ่มครับผม มีคนมาบวกตรงนี้ว่ะเฮ้ย พี่ตีดิ พี่ทำไมไม่ฝึก unit เพิ่ม
Yes, my servant.
It shall be done.
ไม่นะ ถีบหน้าถึงที ถีบหน้าหนึ่งที เออเข้าไป มันไม่ได้ว่ะเฮ้ย พี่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 ป้อมป้อมจะแตกแล้ว
Going right now.
โอ
Fire it up.
้ เดี๋ยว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 ตีนี่ก่อน
Shoot to kill.
เออ เร็วเร็วเร็วซ่อมซ่อม โอ้ย เอ้ยมีศพมีของให้โดวะครับเนี่ย ลงก่อนลงก่อนสลับ ตัว
Hunt our enemies.
ไปโดให้หมดครับผม ขาดแคลนพอดี
I serve, master.
The pursuit
เดี๋ยวเอาม้ามาส่งตรงนี้ อย่าเข้าไปนะอย่าเข้าไปนะสู
Moving, Master.
ซ่อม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  ถึงแม้ป้อมเพิ่งจะแตกแต่ป้อมผมห้ามแตก
I obey, my lord.
Projectile อะ projectile เหรอฮะ
Yes,
projectile แล้วทำไมครับผม
Yes.
หลบ projectile ได้
Yes, master.
โอ้นั่นไง โคตรจะไกล
On target.
โถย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 
Yes.
เอางี้ มาทางนี้ เอ๊ะมันแหลมไปข้างหน้าแต่เมื่อไหร่เนี่ย ค่ายินมีสอง
I serve, master.
ต้องลงสลับมาแล้วก็อัปเกรดเอาระยะก่อน เดี๋ยวยิงเข้าป้อมเอาไว้ทีหลังเฮ้ยยิงเข้าฐานไม่ใช่เข้าป้อมเฉย โอ้สแปมแต่ Warlock จริงด้วยพี่โอ้โหปวดหัว
Of course.
เดี๋ยว โอ้ยอย่าเข้าไปสู
I serve.
ผมกดตัว เอ็น ไว้แล้วไม่ใช่เรื่องโอ้นั่นไง กูแตก
Yes.
เข้าไปเอาไม่ได้ไกลเกิน
All in the
ป่าเอ้ย
For you, my lord.
เดี๋ยวต้องหาทางไปโดครับผม ต้องหาทางไปโดคืน
Great haste.
ตีมันสักทีดิ
Hunt our enemy. Quick and sure.
เออ เอางี้ถ้าจะเล่นแบบนี้ใช่ไหม ผมขอใช้แผนนี้ครับผม ผมจะเล่นแบบ Cannoneer เนี่ยพลปืนใหญ่แบบ พลปืนใหญ่ล้วนๆเลยอะ เข้ายากเข้าเย็นนะใช่ไหมฮะ
Moving, Master.
เอ้ย
Yes, my servant.
เกชาต้องทำเพิ่มครับผม มันไม่ได้ว่ะ ฝั่งนี้โอ้โหเพื่อน โอ้ แล้วไปทีก็ขนทับไปหมด ถามจริงเถอะ <laughs> นี่ไง เออ เออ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 ดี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 ช่วยกัน
Yes.
Armed and dangerous.
เฮ้ย เติมเร็วเติมทับ
Moving, Master.
โอ้ดูด
Hunt our
กลับมาทางนี้
our work.
เข้ามาดิแน่จริงเข้ามา
Time.
เออไม่เข้ากลัวสายฟ้าหรือไงฮะ
The pursuit continues.
เออต รงนี้แหละปล่อยไป
Yes, my servant.
ตรงนี้ผมจะเอา แค่ Cannoneer ครับผม Cannoneer กับเกชาพอแล้ว ไอ้แกจะเข้าไปทำไมใกล้นักหนาตัวก็ตีไก่ไม่ใช่เหรอวะ อ้าวอ้าวนั่นไง
Armed and dangerous.
เออโอเคจะอัปเกรดเตินไอ้ตัวเนี้ยไม่ต้องใช้ละ
Right now.
อัปเกรดเป็นไอ้พลปืนใหญ่ให้หมดเลย
Point blank.
รีบบรรจุกระสุนนะ
On target.
คือคือคืออย่างนี้นะครับผมไอ้พวก unit พวกเนี้ย เลือดจะเป็นสีเหลืองสีแดงยังไงก็ช่างอะต้องใส่กระสุนให้เสร็จก่อนนะถึงจะกลับมาได้ ไว้ที่หลังไม่ได้เห
No mercy for the enemy.
รอฮะยิงไปแล้วแบบโดนตีเลือดเหลืองแล้วก็วิ่งกลับมาแล้วค่อยใส่กระสุนไม่ได้เหรอ
For you, my lord.
โอ้
Aim for the head.
โอ้ดีครับดีอันคืนวัน ช่วยกันหน่อย
Point
โอ้โปรเจกต์ตายโอ้อีกแล้ว เออ
Okay.
เฮ้ยมาหลุดมาหลุดหลุดตกมา
I
เก็บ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 ยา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 ได้สู่ยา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 เออ
for you. I serve.
โอ้ ของสำคัญ เอ้ย เดี๋ยวเข้า เราต้องมีการทำเสริมครับผมทำเสริมเลยกันทีเดียว
Yes, sir.
ต้องมาหนึ่งคนครับผมมาทางนี้ไป
Of course, sir. Yes, sir. Of course, sir.
ไป ถ้าอย่างนั้นเอาตามนี้แล้วกันนะ พี่ไปดูฝั่งนู้นเลยอะ
For you.
ผมตรงนี้ผมผมหลุบผมลุยเองได้ มาดิ
Yes.
มาดิ
Yes.
นะ บอกเลยว่าได้ทั้งวันนะครับผม
Yes, my lord.
เฮ้ยมีม้าทางนู้นป่ะ ไม่อยากเสี่ยงไปเก็บไม่งั้นเดี๋ยวจะแตก เออสวย ในที่สุดก็ถึงเวลาบุกของผมแล้ว เฮ้ยอะไรวิ่งมาเร็วๆอะไรวิ่งมาเร็วๆฮะฮะไม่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  ถีบหน้าก่อนนะ
I serve.
เออ วาร์ปหนีไปแล้วนี่หว่า เอาเดครับได้ทั้งวันนะครับบอกเลยได้ทั้งวันนะเอาเด
Retribution.
เป็นเวทตีไม่เข้าเอาเด เอาเดมีฮิวเรื่อยๆเอาเดอ่ะใคร stamina จะหมดก่อนกันนะ
I serve you.
แตกตัวนี้แตก ไม่แตก
Yes.
<laughs> ต้องมีศรัทธาครับผม ศรัทธาไม่มีท้อ ศรัทธาไม่มีถอย
On target.
For you.
พี่พี่พี่เอา unit กลับเข้ามาไม่งั้นแตก เอ้ยพี่ ป้อมให้มันแตกได้ไหมเนี่ย อดทนหน่อย
Yes, master.
ฮิวก่อน ทีแบบนี้ไม่วิ่งไม่วิ่งมาฮิวให้ปกติมันวิ่งออกมาแล้วอยู่ลึกขนาดไหนก็จะต้องวิ่งมาฮะ <laughs> ถีบหน้าหนึ่งทีด้วยเออ เออ มาหลุดแล้วครับผม มาขึ้นเลย
Fire it out. Going.
โดมาครับผม
I obey, my lord.
เนี่ย
Okay.
มีสร้างป้อมตรงนี้อีกคนหนึ่งว่ะเฮ้ย
Fire it out.
ต้องมาครับผมมันต้องมาทางนี้ครับผม ลงขึ้น
For you, my
เออ โอเค เราค่อยๆการคืนเลย
Kill.
แตกนะ เอาวิ่งวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน
Quick and sure.
เอาวิ่งกลับมาวิ่งกลับมา เออแตกแน่นอน
On target. Point the way. Take aim.
คือผมยังไม่ได้อัปเกรดไอ้ Raider ให้เป็น Cannoneer นะเพิ่งเห็น <laughs> มันชุลมุนวุ่นวายมากเลยเลยไม่ได้สังเกต
I serve, master.
โอเคสร้างป้อมใหม่นะพี่
Quick and sure.
ทางนี้
Up, blast them.
ตี
Yes, my servant.
เออ
The serpent strikes.
เออ มันต้องเอาให้แตกครับผม <laughs>
Point away.
หินสอง อัพเลยดี อ่า ไอ้นี่แล้วกัน ใช้มันใช้ stamina น้อยลง กลับมา กลับมา เห็นละ เฮ้ย เฮ้ย มี เขาวิ่งใส่วะเขาวิ่งใส่วะ
Yes, Lord.
ตีบหน้ามันทีนึงได้ไหม ตี
For you, my lord.
ฮิวก่อนนะเอ้ย
Yes.
ข้างหลังอะโดน โดนกระทืบนะเฮ้ย อย่างนั้นอะ
Protect the flag.
เฮ้ย แต่นี่จะแตก ออก ไม่แตกครับผม
For you, my lord.
แล้วก็เพ่น
I serve, master.
โอ้แตกอยู่ดีว่ะ
I obey, my lord.
ออกมา มา มีอยู่หนึ่ง
Serpent.
ไปเลยไปเลย เออ อันนี้ชาวบ้านเพื่อนเรานี่ว่ะ
Lord, there's no more water.
น้ำ ไม่มี
Great haste.
อ้าว ผมเอาตัวที่เก็บน้ำวิ่งมา <laughs> ฝึกหมดเลยเหรอ ไม่ได้สังเกตว่ะ เฮ้ย พี่กดสายฟ้าใส่
Yes.
เฮ้ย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 วิ่งใส่ว่ะ วิ่งใส่ว่ะ
Yes, my servant.
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมต้องมารู้แต่นักคนปืนใหญ่
I serve, master. For you, my lord. I serve, master.
เฮ้ยเฮ้ยมี มีมาเสริมว่ะ แล้วก็มาช่วย
Retribution.
ตีไปดิ
Yes.
เออ
For the serpent.
เอ อว่ะ ฮะ เอาแนวกันว่ะ
I obey, my lord.
กลับขึ้นมาตรง นี้
Yes, Lord.
มา
For you, my lord.
มามา มา มาเข้ามา เข้ามา เข้ามา เข้ามา
Yes, my serpent.
เฮ้ย โคลิว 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 โคลิว
Yes, Lord.
แตก ตามไปเด็บ ตามไปเด็บ เฮ้ย โคลิว โคลิว ของจริง มันดำปิดปีเลยเนี่ย แต่ละคน ไปดิ แล้วก็ถีบหน้ายอดหน้าไปทีนึงอะ
Land,
เออ
we must
ให้แตก เอาให้แตก stamina หมดครับผม
as you command.
มันเดินมาเมื่อกี้
For you, my lord.
จบ โอเค อัพเลยต่อ ไอ้นี่แล้วกัน อัพเลือด พี่แกก็ยังคงคงคอนเซปต์เดิมนะครับผม
Moving, master.
พี่แกก็ยังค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 อนเซปต์ คอนเซปต์เดิมก็คือ
With great haste.
การสร้าง
On
สแปมแต่ warlock
Yes, master.
นี่คงกี่คงคงสามคง
Quick and sure.
Yes, Lord.
เออ มาถึงเวลาโต้กลับครับผม มาทำไมอะครับ มาทำไมอะครับ
For you, my
ฮะ มันแล้วมันยังไงอะครับ เออ
The serpent strikes.
สักพักหนึ่งอีเวนต์วิ่งมา <laughs> อีเวนต์วิ่งมาแล้วแช่แข็งหมด มา ขอที่คืนนะน้อง <laughs> ตี ตีเข้าไป ตีเข้าไป ตี ตี ตีเข้าไป ผมแฝงหรือเปล่าเนี่ย
Quick and sure. Load it up.
มาเสริมทัพ
Serpent.
อ๋อม้าหมดแล้วเหรอฮะ
Of course.
เออ เดี๋ยวผมต้องสร้างคลิปอะ ถ้าไม่มีคลิป อ๋อ แล้วผมเพิ่งสร้าง metal shop ไม่ใช่เหรอ เอ้า Dude seriously
Yes, my lord.
เอ้ย
On target.
ขึ้นไป
Of course, sir.
ไป กลับไป
Moving, master, with great haste.
ฝึกเพิ่ม
Moving, master.
เก็บข้าวเก็บน้ำด้วยนะ
Yes, sir.
ฝึกเพิ่ม
Serpent.
อืม
Loaded up. Armed and dangerous.
เอาดีครับ
Yes, master.
จังหวะนี้แหละที่เราต้องช่วงชิง มันทำไมอะครับ แล้วมันยังไงอะครับ
On target.
สตาร์ทอันเดฟมาทำไมครับ กระจุกกระจุกกันเข้าไว้แล้วยิงครับ จบ
Sure. Loaded up.
อันนี้
In my sights.
เอาดิฮะ
Armed and dangerous.
มา มาครับผม
Blast them.
มา เอ้ย มีซามูไรตรงนี้ด้วยว่ะ เอายังไงเนี่ย กดตัว N ไว้ครับผม เรายิงตัวแรกให้กระสุนชิ่งไปโดนข้างหลังครับผม
I serve, master.
<laughs> เนี่ยรู้จักไหม double up อะท่า double up ของมิสฟอร์จูน <laughs> สวยงามพระรามแปด ตีป้อมต่อ โอ้ ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้าย
In my sights.
พี่ ที่แบบนี้ ไม่แบ่งกลับไปช่วยบ้านตัวเอง
On target.
<laughs> ผมเคลียร์ได้ตรงนี้ เออ โอ้ นั่นไง ไม่ซ่อมด้วยอะ
Yes, sir.
พี่ดูมึนๆนะ ไปเต้นคางูระแดนซ์หน่อยไหม
Yes, sir.
The serpent strikes.
เอา ทำไมค้าง โอเค ต่อต่อต่อ ตะกี้นี่แบบ จู่ๆก็แบบค้างไปเลย เหมือนมีคนหน่วงสักคนหนึ่ง มาทำเกชาครับ
For you, my lord.
ผม ผมควรไปช่วยฝั่งซ้ายหน่อยดูดิ ผมว่าถ้าไม่ช่วยเขาแตกแน่ ดูดิ ดูดิ ดูดิ
Yes.
มีแต่ Warlock ครับผม
The serpent strikes.
เอออันนี้สบายแล้ว
For you, my lord.
มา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 
Serpent.
The weak must perish.
เอาดิขอถีบยอดหน้าเธอสักทีหนึ่งเออ
Yes.
แล้วก็ออก โอเค เลือดแดงกันครับผม
Our enemies will fall.
สบายใจแล้วครับผม แล้วก็นี่ ผมขอล้วงซูโม่กันเลย เอาดิครับ เกชาสายแท้งอ่ะเอาดิ <laughs> เลิกฮิวแล้วครับ เลิกเป็น support แล้วหันมาแท้งแทน
For the serpent.
ไป จับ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 อุ้ย อะไรเนี่ย
As you command.
จับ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 ตีเข้าไป อัปเกรดเพิ่ม อัปเกรดอีกด้วย
I obey.
Here I
Yes.
เออ จบ จบ สบายครับผม จบละ
Quick and sure.
แล้วก็ทางนี้ครับผมต่อ โอเค
I obey.
ซ้ายปลอดภัย ขวาพร้อมเข้า โอเครีบมาละ let's go
Yes, sir.
ต้องไปเก็บค่ายินเพิ่มครับ ผม
Moving, master.
เราจะเอาอะไรออกมา ลดแล่นดี
Yes, my lord.
Armed and dangerous.
คนที่พร้อมจะทำการบุกทะลวงได้
I serve, master.
Yes.
อูทาร่า หรือชินจาดี
I serve, Master.
ไม่ใช่บูโดแน่นอน ข้าวไม่มีให้เก็บอยู่แล้ว จะเอาออกมาทำไมไม่รู้ ทางนี้ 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 ขึ้นข้างบน สวย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ แบบ
For you, my lord.
จับมาได้เร็วขึ้น มาไม่เหลือแล้วจะจะเอามาทำไม เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาดิ มันยังไงครับ มันยังไงครับ
Yes, my
เออ มันต้องงี้ครับผม สวย
Yes, Lord.
โอเค ตีฐานเลยครับ
I obey, my lord.
ตีเข้าไปครับ เดี๋ยวนะซูโม่มินิคุกกี้แล้วเหรอ ฮะ ซูโม่มินิคุกกี้เหรอฮะ สับ สับไป สับไป
Yes, Lord.
เอาดิ มีมาเพิ่มก็ตีอีกเรื่อยๆ เอาดิ แฟนเกอิชาครับผม
No mercy for the enemy.
ตีเป็นแบบ cutting เนาะ
I serve, Master.
ล้วงได้ ฮิวได้ แทงได้
Yes, Master.
ครบอรรถประโยชน์ หลายประโยชน์ใช้สอย
I obey, my lord.
เอาเลย เฮ้ย ยังมีอยู่ครับผม มีมาเสริมครับ มา มา อันนี้ครับ แพ้ทั้ง blunt แพ้ทั้ง cutting
Yes.
โอ้ เดี๋ยวก่อน คลิปทำมาทำไมเนี่ย ฮีโร่ฮีโร่ไม่ได้ออกมาเลย
Fall.
ผมว่าจบ
Yes, my son.
ไม่ต้องใช้ละเซนมาสเตอร์เนี่ยฮะ
Protect the clan.
แตกเรียบร้อยครับผม โลตัส ต่อด้วย Dragon เรียบร้อยครับ จี จี โอ้อย่างตึงครับรอบนี้
I serve, Master.
สถานการณ์ตึงเครียด พลปืนใหญ่สู้ชีวิตกับเกชาสายแท้ง
Turn around, I'm here and now. Don't you see that I am blind? Don't think about tomorrow night. Don't you see that's all last time? Will you remember everything till the night is ending? We know it's leading to nothing.